คือบรรยากาศตรงนี้เป็นทางน้ำที่ก็จะพาทีมของเรานะครับคณะของเราไปสู่แอ่งน้ำที่มีความน่าจะเป็นความลึกในระดับ ลึก กว่า 2-3 จุดที่เรานำเสนอมาแล้วนะครับ ตรงนี้ ในระหว่างนี้ก็จะมี เนี่ยตรงนี้ก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ ลงเล่นน้ำได้แต่ว่าซึ่ง ถ้ามาในช่วงเช้านะครับตอนนี้แนะนำเลยว่า ถ้ามาช่วงเช้านะครับต้องมาช่วงเย็นแบบเรานะครับแล้วก็ต้องมาเดินในน้ำไหลแบบนี้นะครับซึ่งมีก้อนหินข้างล่างเยอะมากเราจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษเพราะว่าอาจจะลื่นล้มได้นะครับแล้วก็หัวอาจจะไปกระแทกก้อนหินอะไรได้นะครับเราก็เตรียมขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อที่จะไปดูแอ่งน้ำข้างบนครับ บนน่ะมันจะ ทำให้มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่ มีใจรักในเรื่องของการถ่ายภาพตรงนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าเป็นจุดของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอที่มีความสวยงามมากๆนะครับเพราะว่านอกจากจะมีน้ำไหลลงมาอย่างนี้แล้วนะครับเราสามารถ ลงมาเล่นน้ำได้นะครับ ยังมีต้นไม้ที่มีรูปร่างลักษณะเรือนไม้ที่มันมีความสวยงามแล้วก็ ครอบคลุมนะครับทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศของอีกมิติหนึ่งของการมา ดูธรรมชาตินะครับเหมือนกับว่าเราหลุดออกมาอีกหนึ่งหลุดมิติออกมาอีกหนึ่ง มิตินะครับเหมือนกับ เป็นอีก โลกหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น ลำน้ำนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ตรงนี้นะครับที่มีความสวยงามนะครับอยากจะให้มาเที่ยวกันนะครับถ้ามีเวลาก็ควรที่จะ ใช้เวลาในช่วงเช้านะครับจนถึงประมาณช่วงประมาณบ่าย 3 โมงก็กำลังสวยนะครับแต่ถ้าเย็นๆอย่างนี้ก็อาจจะมองภาพไม่เห็นเท่าไหร่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้มาเที่ยวกันนะครับถ้ามาที่วนอุทยานภูเขาไฟกระโดงก็อย่าลืมมาเที่ยวจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สวยมากๆครับ ครับนี่นะครับบน แมกไม้ที่มีความ ร่มรื่นปกคลุมอยู่นะครับด้านล่างก็จะเป็นน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตก ไหลมาจาก ทางด้านบนนะครับแล้วก็จะมีโขดไม้โขดหินนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็
อาจารย์กบเคยเดินขึ้นไปอีกไหมมีอะไร
เป็นอีกหนึ่งที่อยากจะให้มา เที่ยวชมกันนะครับ
เคยเดินไปสำรวจ
ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือน้ำตกแต่ว่าเรามาในช่วงดึกแล้วนะครับก็อาจจะเห็นน้ำตกไม่
ยอดแล้วใช่ไหม
ค่อย สวยงามเท่าไหร่นะครับ นี่พระอาจารย์ที่พาเรามานะครับข้างล่างก็จะเป็น ต้นไม้แล้วก็ทางน้ำที่ไหลไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่มีความ สวยงามแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง
สระมรกต สระมรกต
จุด ไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับ ที่จะให้ทุกท่านได้มาชมกันนะครับ อันนี้ผมพยายามที่จะเพิ่มแสงแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเรามาเที่ยวชมดูด้วยสายตาเรานะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นสีมรกตออกเป็นโทนทางสีฟ้าน้ำเงินอ่อนๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็น ต้นว่านะครับ เป็นต้นว่าป่า หรือว่า ว่าที่ มันเป็นเมล็ดเล็กๆอะครับ เนื้อไม่ค่อยเยอะ หรือว่าเรียกว่าว่ากระดูกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครับใช่ครับเนี่ยนี่ก็เป็น ลูกเล็กๆนะครับโอ้ ขออภัยครับ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังในการที่จะเดิน เดินด้วยนะครับ เพราะว่ามัน มีก้อนหินใหญ่ๆนะครับ อยู่ข้างล่างเราก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะอันตรายได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางอาจารย์พระมหาเชษฐาธนาจาโรนะครับ ที่พา เรามา เยี่ยมชมน้ำตก ภูเขาไฟกระโดงในชั้นที่ 4แล้วมั้งนะครับนะประมาณชั้นที่4นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองหันหลังไปดูน้ำตกตรงนี้อีกสักนิดนึงนะครับ กับบรรยากาศของแมกไม้นะครับ ซึ่งมีมนต์ขลังอย่างมาก ๆเลยนะครับซึ่งสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวชมตรงนี้ก็ขอ เรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ บรรยากาศก็ไม่ต้องรอจนดึกขนาดนี้นะครับ ก็มาเที่ยวกันก่อนได้นะครับ ในช่วงตอนเช้าจนถึงประมาณสัก 3-4 โมงไม่เกินนะครับ อันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สำหรับทริปของการมาเที่ยวชมน้ำตกภูเขาไฟกระโดงกัน ในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ถ้ามีเวลาก็แวะมาเที่ยวกันช่วงนี้กำลังมีน้ำไหล น่าสนใจมากทีเดียวครับ ขอสวัสดีครับผม